บันทึกหน้าที่ 15 ทางที่ต้องเลือก ชั้นปีสุดท้ายของมัธยมต้น คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คือช่วงที่จะต้องเลือกทางเดินว่าอนาคตข้างหน้า เราจะเดินไปในเส้นทางไหน และวางแผนการเดินทางของตัวเองเอาไว้อย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนนั้นมีเส้นทางชีวิตที่จะเลือกเดินไม่เหมือนกัน เอาล่ะ นักเรียนทุกคนนั่งที่ได้แล้วค่ะ เสียงของอาจารย์ที่ปรึกษาดังขึ้น พร้อมๆกับเสียงไม้เรียวที่ตีลงบนกระดานเมื่อเดินเข้ามาในห้อง ทำให้เพื่อนๆนักเรียนในห้องฉันที่จับกลุ่มพูดคุยกันอย่างเจ้ยแจ้ว ค่อยๆเบาเสียงลงและแยกย้ายกันไปนั่งที่ นักเรียนคะ แม้ว่าตอนนี้จะเปิดเทอมมาได้แค่1เดือน แต่ว่าเวลามันเร็วมากๆ และครูไม่อยากให้นักเรียนห้องครูมาตัดสินใจทางเดินตัวเองในวินาทีสุดท้าย หรือเลือกง่ายๆโดยการเรียนตามเพื่อน ครูย้ำเสมอว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายของการเป็นนักเรียนม.ต้น และครูก็อยากให้พวกเธอคิดทบทวนตัวเองให้ดี ว่าหลังจากนี้พวกเธอจะเลือกเดินทางไหน เพราะการตัดสินใจครั้งนี้ มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของชีวิตพวกเธอ ฉะนั้นต้องคิดให้ดีๆว่าตัวเองชอบอะไร และอนาคตอยากจะทำอะไรนะคะ ว่าแต่ตอนนี้มีใครคิดแผนการเรียนต่อไว้บ้างหรือยัง ลองบอกครูและเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นแนวทางหน่อยค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาเอ่ยถึงเรื่องราวในคาบโฮมรูมวันนี้ ก่อนจะหยิบคำถามขึ้นมาถามพวกเราทุกคน หนูค่ะ เพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งยกมือขึ้น โอเค เชิญจ้ะวันวิสา หนูวางแผนว่าจะไปเรียนต่อสายอาชีพค่ะอาจารย์ หนูอยากเรียนทำขนม เพราะอนาคตหนูอยากเป็นเชฟขนมหวานค่ะ ชัดเจนในทางเดินตัวเองมากจ้ะ ถ้าคิดว่าชอบ ครูก็สนับสนุนนะ และหวังว่าเธอจะทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ แล้วนี่มีใครจะไปเรียนต่อสายสามัญบ้างหรือเปล่า หนูค่ะ ยายปุ๊กที่นั่งข้างหลังฉันยกมือขึ้นตอบอย่างมั่นใจ แล้วเล่าแผนการเรียนต่อให้ครูฟัง หนูจะเข้าเรียนต่อชั้นม.4 ที่โรงเรียนเราในสายวิทย์คณิตค่ะ เพราะหนูชอบทั้งสองวิชานี้ที่สุด และอนาคตหากหนูไม่ได้เป็นหมอ หนูก็อยากเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ดีจ้ะ ครูก็หวังให้เธอได้สมดั่งตั้งใจนะ และยินดีมากที่ทั้งสองคนรู้ตัวว่าชอบอะไรและอยากทำอะไร ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนต่อที่ไหน สายไหน หรือยังไม่รู้ว่าชอบหรืออยากเรียนอะไร ครูก็อยากให้พวกเธอใช้เวลาต่อจากนี้เริ่มคิดกันได้แล้วนะ และใครที่อยากจะขอคำปรึกษาจากครู ก็เข้ามาพบครูได้หลังโฮมรูมคาบเย็น หรือที่ห้องพักครูนะคะ เอาละจบคาบโฮมรูมวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปก็เตรียมตัวไปเรียนคาบแรกกันนะ นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เส้นทางการศึกษาต่อหลังจากนี้ มีทางเลือกให้เลือกเพียง2สายวิชาหลัก นั่นคือสายสามัญและสายอาชีพ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็ล้วนแต่เป็นทางเลือกที่ดี หากว่าเราชอบในสิ่งที่เราเลือก ส่วนสำหรับฉัน ฉันคิดว่าฉันจะเรียนต่อในสายสามัญที่โรงเรียนเดิม ในสายภาษาที่ฉันชอบ แต่สำหรับลูกพีช ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเรียนต่อที่ไหนหรืออย่างไร เพราะเราสองคนก็ยังไม่เคยได้คุยเรื่องนี้กันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในช่วงพักกลางวัน หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จ ฉัน ยายบี และเพื่อนอีก3คนรวมถึงลูกพีช ก็มานั่งเล่นกันที่โต๊ะม้าหินอ่อนตัวเดิม นี่สรุปปุ๊กกับนา พวกเธอสองคนจะเรียนต่อสายวิทย์คณิต ส่วนคิมจะเรียนต่อสายอาชีพใช่ไหม ฉันถามเพื่อนในกลุ่ม หลังจากที่พูดคุยเรื่องเรียนต่อจากคาบโฮมรูมเมื่อเช้า ถูกต้อง ส่วนเธอกับบีก็จะเรียนสายศิลป์ภาษา ใช่ เพราะวิทย์กับคณิตศาสตร์น่ะ สมองฉันมันรับไม่ไหวจริงๆ ฉันก็เหมือนกัน ชอบภาษามากกว่า ขอไปอยู่กับยายช้องอีก3ปีละกัน บีพูดขึ้นเสริม แล้วหันหน้ามายิ้มหวานให้ฉัน อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันก่อนล่ะ เออน่า ถึงเบื่อก็ไม่บอกแกหรอก ฉันพูดขำๆ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนอื่นๆได้เล็กน้อย เฮ้อ ดีจังอะ พวกเธอได้อยู่ด้วยกันด้วย ส่วนยายนากับยายปุ๊ก แม้จะไม่ได้เรียนสายเดียวกับยายชองและยายบี แต่อย่างน้อยพวกเธอก็ยังอยู่โรงเรียนเดียวกัน ยังได้เจอหน้ากันเหมือนเดิม ฉันคงคิดถึงพวกเธอมากแน่ๆเลย คิมว่าเสียงเศร้า ฉันเลยต้องปลอบใจให้มันดีขึ้น ไม่เป็นไรน่า ถ้าคิดถึงพวกฉันก็แวะมาหากันสิ ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะ จริง ถ้าไปเรียนที่โน่นแวะมาหากันบ้างล่ะ อย่าลืมกันเชียวนะ ยายปุ๊กเสริมอีกแรง แวะมาหาแน่นอน เออนี่ แล้วพีชล่ะ ยังไม่เห็นบอกพวกเราเลยว่าจะเรียนต่อที่ไหนยังไง ยายนาถามคนที่นั่งเงียบอยู่นาน ทำเอาสายตาทุกคนหันไปจับจ้องที่พีช รวมถึงฉันด้วย นั่นสิ พีชจะเรียนต่อที่ไหนหรอ พ่อกับแม่พีชอยากให้เรียนสายวิทย์คณิตน่ะ พีชก็เลยจะเรียนสายวิทย์คณิตกับนาและปุ๊กที่โรงเรียนเรานี่แหละ วิทย์คณิตหรอ แล้วจริงๆพีชอยากเรียนหรือเปล่าล่ะ หรือเรียนเพราะพ่อกับแม่อยากให้เรียน จริงๆพีชก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากเรียนอะไร แต่ว่าสายวิทย์คณิตมันก็ไม่ได้แย่ พีชก็อยากจะลองเรียนดู นี่ช้องคงไม่โกรธใช่ไหมที่พีชไม่ได้ไปเรียนภาษากับช้อง ไม่ ช้องไม่โกรธหรอก เพราะการที่จะเลือกเรียนอะไร มันคือการตัดสินใจของพีช และอีกอย่าง แม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนสายเดียวกัน แต่อย่างน้อยเราก็ยังอยู่โรงเรียนเดียวกัน และยังมีโอกาสได้เจอหน้ากันทุกๆวันเหมือนเดิมนะ ฉันตอบลูกพีชพร้อมกับรอยยิ้ม